ตกไปได้หลาย ขออนุญาตนะครับทุกทุกทุกมองแล้วก็ต่อไป ขออนุญาตตรง สาม
เอาเถียนครับหนุ่มกทม
นี่เลยรับแล้ว
สุดยอดของการเดินทางครับ
จำจำ
หนุ่มกทมอาวเทียน
เอา โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันขี่เมฆน้อยๆนึง ไหลออกจากขี่เมฆขาวแล้วน่ะออกมาแล้ว เห็นไป ที่เข้าขีดทรายอีกแล้ว
คอเหงา โอ้ยนี่ครับข้อมีด
มือนี้ไล่สดอยู่ที่สักปีค่ะ
ติดเรียบร้อยแล้ว
เด้อ มืออาจจะสั่นเลยนะคะหิว
เดี๋ยวไว้ในจอนี่
กิน
เสีย มันก็เสียแล้วเนาะ
เมฆน้อยๆค่ะดักลงมา
อยู่ใส่แล้ว
นั่นน่ะเออเมฆมันก่อนหน่อยเดียว กระดาษยางเสือ จะไปเบิ่งในรถดีกว่าเนาะ ถ้าพี่น้องไปเบิ่งในห้องดีกว่าค่ะ ควรเขา
หางดี
ร้อยผ่านไป
เรียน
แยกแยก
เบิ่งใน เลย
ออกมาแล้ว
ก่อนว่าน่าจะ
วันนั้นตลอด
สูงนะคะ
สูงมากๆเลยแหละ หางดีหางดีหางดี
หางดีว่าจ้ะ
เบา
ส่วนตัวแล้วความเดียว
บอกบัดหลังเอามือถือไหลด้วยบัด
จอยไว้ดกมันคือเบิ่งลอยสองร้อย
มันเริ่มจะเบาแล้วนะ หนุ่มกทม
ต้องให้เจ๊กลางคงให้บอก
บอก
เบา
ให้ดีเบา
เบาเบา
เบา
เบาไหมเนาะ ครับต่อจาก
จากไปของช่วยไว้งามเป็นใช่
เลยค่ะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะพี่น้อง
ต่อจาก
เห็นบอลได้เกาะ
บั้งไฟของทีมงานคุณเทพบาเป็นคนฟ้า ต่อจากพักดีที่ไฟงามใช้ค่าเทวดา
ออกมาได้เอามาไทย
ฮะ
เอามาไทย
ร้อยแปดสิบผ่านไป
บรรยากาศข้างนอก
เรื่องโต
เนี่ยองศาเพิ่งติล่ะทีรีเลย
ครับ
เป็นยินเงานะคุย อันเนี้ยออกต่อออกจาก
สองร้อยบาทนี่หลังหลังลงเลยนะครับเดี๋ยวจะไปมันจะเป็นขาวบางนะครับ ขาวบางที่อยู่
จากรถกูก็จัด
ครับ ขาวน้อยร้อยโตนะครับหางเรือไปครับ
ไปตัวคุณดีกว่าเนาะยานเขาเครื่องโอ้ยหมดหมดกัดหมดกัด
เลขสูง กับตัวนี้ก็เลยสองร้อยสาม
สองร้อยสามสิบผ่านไปครับ
หมดกัดหมด
จากลงต้องจากเรือหัน ก็ บวกลบคูณหารแล้ว
หนาเต็มจอเลย
เป็นต่อ
หนาไปหนาว
เพื่อนอ้วนค่ะเพื่อนอ้วน
บวกลบคูณหารแล้ว รอด เลขสี่ร้อยนี่คิดว่าสบายสบายนะรอด
โอ้
สบายนะ ดูว่าปลายเท่าไหร่
สี่ร้อยสบายมากค่ะ
ปลายมาก
ตอนนี้องศาตก
ปลายมันจะเท่าไหร่ เขามาหาขาวประมาณแล้ว
ปล่อยเลยจากโรงเรียนเลยดิ เป็นแบบ อย่าได้เถียงกันอีก
ตอนนี้มันค่อยๆโยกค่อยๆเคลื่อนค่อยๆโยกเบาๆ ก็ นับไปที่ร้อยสี่สิบห้า
สีดูดีมากๆนะสลิงนั่นนะครับ
ยังชึ่งยังชึ่งพี่น้องซื้อๆมาสั่นมาสิเขามาเบิ่งหลายบ่ แต่พี่น้องเบิ่งฮอดพันกับสิไล่ให้เบิ่งเลย
พี่น้องเบิ่งความสุขความตอนนี้ใจเลยค่ะ โอบีเลย ตอนนี้ยังเชิงซื้อๆสิวะ
บอกไว้เลย เจ๊จอยสีจ้างมาสั่นสีจ้างอีสานโปรดักชั่นไปเลยเพจเจ๊จอย
พี่น้องช่วยสนับสนุนแม่สีจ้าง เพจเจจอย อีสานโปรดักชั่นไปไล่ให้
หลังจากนี้ไปเบิ่งเพจเจ๊จอยได้เลย
มากเลย นะนี่นี่นี่ในสาม
ใจแท้
สี่ห้าแล้วก็สามห้า
สาย ค่ะตั้งกล้องไปก่อน
บางคนก็ประมาณสิบสิบห้าหรือสิบเจ็ด
ไปพี่น้อง
ตอนนี้มัน มันเป็นภาพจริงนี่นะเสียนใช่มั้ง
กำลังเลยตอนนี้ได้สามร้อยห้าสิบนะ
โอ้ยนี่ดิเห็นหลังเห็นหลัง
ครับดูเลขสามสิบดูเลขสามสิบ ไหนเนาะ
ไอ้โทรศัพท์มันเห็นอยู่แล้ว
ต้องดัก ดักก่อนขี่ปลาขาวก่อนจ้ะ
เดี๋ยว
นั่นเรือมาปาบนี่นะคะ หลายมือกระสั้นบาทนี่ โอ้ย
เมืองเมืองไปแน่ครับ
เรือแค่ค่ะมันสั้น
ได้
สั้น
ข้างล่าง ให้ที่ผมไม่ผลออกนะเพราะข้างล่างมีการเรียกโบกเขา
เอาเลยตอนนี้ได้สี่ร้อยแล้ว
เอาตุ่นแค่บังค่ะ
ไอ้ที่นั่นครับ ไอ้ที่นั่น
ไอ้ใส่ยับมาที่เบิ่งล่ะโอ้ยหนังหัวคุณเหรอ
เก้าสิบแปด
ไปมาแล้ว
ผมว่าสี่ร้อยสิบเจ็ดมันได้สี่ร้อยสิบแปด สี่ร้อยสิบแปด
สี่ร้อยสิบแปด
ฮะ
สี่ร้อยสิบแปด
สี่ร้อยสิบสอง